นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องเหล้าเรื่องยากันหน่อยท่านผู้ฟัง เพราะว่าเหล้ามันก็คือน้ำเปลี่ยนนิสัย นายลีเนี่ยปกติเป็นคนสุภาพอ่อนโยนเจ้านายเมตตาเพื่อนฝูงก็นิยมชมชอบแต่พอเหล้าเข้าปากเท่านั้นแหละ จะเปลี่ยนเป็นปากคอเราะราน ชอบพูดตลกอะไรที่มันฟังแล้ว ไม่สบายใจนะคนฟังแล้วไม่ตลกอะ แล้วโมโหด้วย เช่น เจ้านายของแกเนี่ยปกติแกเป็นคนอ้วนอ่า อ้วนตามประสาคนร่ำรวยอะส่วนใหญ่จะอ้วนนะนะกินดีอยู่ดี นะ ธรรมดาถ้าหากว่านายลีไม่ได้กินเหล้า อ่า แกก็จะ พูดถึงคนอ้วนว่าเป็นลักษณะของการอิ่มบุญนะ พูดกับเจ้านาย พอเหล้าเข้าปากทีเนี้ย เจ้านายมา นี่นี่นี่ รูปร่างมันต้องอย่างนี้อย่างหนาตราช้างทนทานต่อการสมบุกสมบันเป็นพิเศษนะ ส่วนเพื่อนๆที่เคยรักๆชอบๆกันบางคนหัวล้านเนี่ยนะ บางคนใจน้อยด้วยนะ ปกตินายลีก็จะใช้มัทุรสวาจา ประมาณว่าเอ้ยรูปธรรมนามธรรมมานะทุกอย่างในโลกนี้นะ อย่างเส้นผมเนี่ยมันไม่มีอะไรยั่งยืนหรอก มันงอกได้มันก็ร่วงได้แต่ว่ามิตรภาพระหว่างเพื่อนนี่สิมันยั่งยืนถาวรดีนัก แต่พอมึนเมากินเหล้าเข้าไปหลายแก้วปากที่เคยดีมีประโยชน์ก็กลายเป็นปากเสือปากหมา พูดกระเซ้าเพื่อนแหมวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสองดวงเนี่ยเว้ยร้อนเป็นพิเศษนะวะ เฮ้ยขุนช้างกลับชาติมาเกิดใหม่นะเพื่อนอ่าอย่างเงี้ย สังคมรอบข้างที่เคยชื่นชอบก็เปลี่ยนเป็นรังเกียจในลี้ เพื่อนฝูงก็ค่อยๆหายหน้าไม่ใกล้ชิดสนิทสนมเหมือนแต่ก่อนเจ้านายก็ไม่เมตตาไม่เป็นกันเองด้วยอีก กรรมของเวรแท้ๆเลยที่ในลี้ติดเหล้าจนมีฉายาขี้เมาปากหมา เพราะปากพูดแต่เรื่องอะไรที่ไม่ดี ของคนอื่นหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ตอนตกงานโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัววันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่าไหนไม่รู้ เผลอพูดออกไปเฮ้ บริษัทเนี้ยเหรอ ถ้าไม่มีคนอย่างอัวช่วยหนุนเนี่ยนะ มีหวังเจ๊งว่ะเจ๊งม้วนเสือกลับบ้านเก่านานแล้วเจ้านายก็ได้ยินเขาพอดี เพราะฉะนั้นปีรุ่งขึ้นจึงไม่มีนายลีที่บริษัทนี้อีกต่อไป จะไปสร้างความเจริญให้ที่ไหนก็เชิญไปเหอะ ทางบริษัทก็อยากจะพิสูจน์ดูสักทีว่าถ้าไม่มีนายลีแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ตอนนั้นนายลีอายุเกือบสี่สิบปีแล้วพื้นความรู้ก็ อืมจบพาณิชย์จบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เที่ยวตะเวนสมัครงานจนอ่อนใจก็ไม่มีที่ไหนรับเข้าทำงาน เหตุผลหนึ่งที่ไม่มีใครรับก็เพราะว่าตอนไปสมัคร เขาสลึมสลือ คนมองดูปราดเดียวก็รู้ยังเมาค้างเนี่ยแสดงว่าเหล้าทำลายเขาอย่างเจ็บปวดที่สุด ก็เพราะความจริงมีอยู่ว่าโลกของคนทำมาหากินนะเขาไม่อยากจะต้อนรับพวกขี้เมาหรอก เงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็ถูกนำไปลงทุนค้าขาย นายลีพอมีฝีมือทางทอดเนื้อเค็มหมูเค็มอยู่บ้าง เขาก็ซื้อรถเข็นชนิดมีเตาและกระทะพร้อมอยู่ในตัว ออกไปทอดเนื้อทอดหมูขายแถวปากซอย แรกๆก็ขายดีมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเพราะว่าฝีมือการทอดใช้ได้ วัตถุดิบก็เลือกสรรและว่าดีมีคุณภาพ การแล่เนื้อแล่หมูทำเค็มก็ประณีตน้ำจิ้มก็อร่อยเป็นพิเศษนะ พ่อค้ารายอื่นลองเปิดขายแข่งขันก็ไม่สามารถจะแย่งลูกค้าไปได้เลย นายลีก็จิบเหล้าพลางขายสินค้าไปพลาง ไอตอนมึนๆเมาๆก็ไม่อาจจะควบคุมสติให้ดีอีก ปากก็เริ่มพาจนอีกคำรบหนึ่ง เริ่มโดยการพูดจากระแนะกระแหนพ่อค้าเจ้าอื่นที่ขายหมูเค็มเนื้อเค็มแข่งกับตัว ต่อมาก็กระแนะกระแหนลูกค้าหน้าใหม่ที่สั่งซื้อก่อนแต่ได้ทีหลัง เพราะว่าในลีเนี่ยเลือกที่จะขายให้ลูกค้าประจำก่อนอ่าก่อนลูกค้าหน้าใหม่ ทีนี้ลูกค้าหน้าใหม่เขามาก่อนเขาก็ต่อว่าเรื่องที่เขามาก่อนแล้วทำไมได้ทีหลัง ในลีก็ตอบอย่างโอหังว่ามาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะอยากได้เร็วไปซื้อที่อื่นเนี่ย ปากพาจน ก็คือตัวเร่งให้ลูกค้าหันไปอุดหนุนพ่อค้ารายอื่น นานเข้ารายได้ก็เริ่มร่อยหรอ บางวันก็เสมอตัวบางวันถึงกับขาดทุนขายไม่หมด ยังดีที่เป็นของเค็มไม่บูดไม่เน่ายังเก็บไว้ขายวันต่อไปได้ แต่ผลเสียระยะยาวก็คือลูกค้าทยอยไปอุดหนุนพ่อค้าของเค็มเจ้าอื่น เพราะว่าเขาพัฒนาฝีมือขึ้นมาทัดเทียมกันในลี กุศโลบายทางการค้าก็เข้าท่า ของซื้อของขายมีแถมนิดหน่อยพอเป็นเครื่องสมานไมตรีกับลูกค้า ตกลงก็เลยกลายเป็นพ่อค้าคนนั้นขายดิบขายดี ส่วนในลีนี่ยอดขายร่อแร่ เสียค่าเช่าพื้นที่หน้าร้านทุกเดือนเดือนละสามพัน แต่กำไรจากการขายหมูเค็มเนื้อเค็ม หักค่าเช่าพื้นที่แล้วแทบจะไม่พอยาไส้ ไอ้ครั้นจะหันไปประกอบอาชีพอื่น นายลีก็ไม่มีพรสวรรค์อะไรนอกเหนือไปจากการทำเนื้อหมูเค็มตับเค็มเนี่ย คืนหนึ่งนายลีไปเที่ยวบาร์ผีแถวซอยสุทธิสารย่านสะพานควาย บาร์ผีก็ได้แก่บาร์ขายเหล้าขายกับแกล้มโดยมีผู้หญิงนั่งชั่วโมง มีค่าตอบแทนเป็นริ้ง ผู้ชายที่ไปเที่ยวจะคุยอะไรก็ได้ตามใจชอบจีบก็ได้บาร์เลิกแล้วจะหิ้วไปหลับไปนอนก็ได้ราคาสุดแท้แต่จะตกลงกัน หรือว่าใจร้อนอยากจะหิ้วก่อนบาร์เลิกก็ต้องจ่ายเงินพิเศษให้ทางบาร์เขาเสียก่อนนะว่างั้น นายลีไปเที่ยวบาร์ผีเพื่อจะดื่มเหล้าเผากลุ้มแล้วก็ระบายความเครียดโดยการพูดคุยกับผู้หญิงนั่งริ้ง การได้พูดระบายความในใจก็ช่วยให้ความเครียดบรรเทาลงได้บ้างชั่วคราวก็รู้ว่าวันรุ่งขึ้นความเครียดมันก็จะย้อนกลับมาหาอีก แต่ถึงยังไงก็ดีกว่าเครียดทุกเวลานาทีนายลีเขาคิดแบบนั้น ก็เลยยอมสิ้นเปลืองเงินทองซึ่งไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วไปกับการเที่ยวบาร์ผี คืนที่ว่าเนี่ยผู้หญิงริ้งเป็นคนใหม่เด็กใหม่แต่ว่าอายุร่วมสามสิบปีแล้ว เออ มีความจำเป็นอะไรไม่รู้ต้องมาทำงานเปลืองตัวอย่างนี้ แต่ว่าพื้นฐานจิตใจของสาวนั่งริ้งคนนี้ใช้ได้ทีเดียว หล่อนเพิ่งจะสึกจากการบวชชีไม่นานสังเกตดูผมเผ้าบนศีรษะยาวไม่ถึงสองเซนติเมตร นั่งฟังนายลีระบายความกลัดกลุ้มสารพัดอย่างจนไม่มีอะไรจะระบายอีก หล่อนก็กล่าวเตือนสตินายลีอย่างนุ่มนวลว่าเท่าที่นายลีเดือดร้อนอยู่เสมอ ทั้งๆที่นายลีบอกว่าตัวเองเป็นคนดีมีศีลธรรมอันที่จริงนายลีเนี่ยยังเข้าใจผิด นายลีก็ชักเคือง ถามว่าเข้าใจผิดยังไง เขาไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เคยลักขโมยของใครไม่เคยผิดลูกเมียชาวบ้านพูดจาก็มีสัจจะอย่างนี้ยังว่าไม่มีศีลธรรมดีงามอีกเหรอ ผู้หญิงนั่งริ้งคนนั้นก็อธิบายอย่างใจเย็นบอกว่าไอ้ความบกพร่องที่นายลีมองไม่เห็นก็คือข้อสุดท้ายเนี่ยแหละเขาดื่มเหล้าแล้วคุมสติไม่อยู่ ตอนคุมสติไม่ได้เนี่ยเขาจะพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดไอ้ที่ไม่ควรพูดทำให้คนอื่นเขาเดือดเนื้อร้อนใจนี่แหละเขาเรียกวจีทุจริต โดยมีแรงผลักดันจากการผิดศีลข้อห้าซึ่งศีลข้อนี้ให้งดเสพเครื่องดองของเมาทุกอย่าง นายลีศีลพร่องมีไม่ครบห้าข้อจะเรียกว่าคนดีมีศีลธรรมได้ยังไง นายลีเหมือนกับถูกน้ำเย็นราดศีรษะก็รู้สึกเห็นจริงอย่างที่ผู้หญิงนั่งริ้ง สั่งสอน ว่าสมัยก่อนตอนกินเหล้าไม่เป็นเขามีแต่คนนิยมชมชอบทั้งเจ้านายทั้งเพื่อนและญาติพี่น้อง ตรงข้ามกันนายลีขี้เมาคนนี้ที่มีแต่คนหมางเมินเห็นแล้วก็หลบหลีก เขาก็เลยถามผู้หญิงคนนั้นว่าไปเอาความคิดเข้าท่าอย่างนี้มาจากไหนในเมื่ออาชีพเธอเป็นอย่างนี้ เธอก็ไม่ไม่ยินดีเปิดเผยอดีตอันช้ำชอกหรอกบอกแต่ว่าหล่อนบวชชี แล้วได้ศึกษาพระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ซึ่งเรียนรู้แล้วสามารถช่วยให้มองโลกได้ถูกต้องตามความจริง เช่นคนเราทำผิดแล้วรู้ว่าความผิดนั้นมีต้นเหตุมาจาก การประพฤติผิดทำนองคลองธรรมอย่างไร ก็จะรู้ได้ หล่อนก็มีความจำเป็นต้องทำงานที่บาร์ผีแต่ก็แค่นั่งดริ้งเท่านั้นไม่เคยประพฤติเลยเถิดไปถึงขั้นไปหลับนอนกับผู้ชายแปลกหน้า การพูดคุยกับผู้หญิงดริ้งคืนนั้นก็คือแรงบันดาลใจช่วยให้นายลีพยายามเลิกดื่มเหล้า ในที่สุดก็สามารถหันหลังให้กับเครื่องดองของเมาได้โดยเด็ดขาด ที่เลิกดื่มได้เร็วก็เพราะความละอายใจตัวเองผู้หญิงบาผีแท้ๆ เขาก็ยังรู้ผิดชอบชั่วดี มองเห็นความบกพร่องที่นายลีไม่เคยเห็นความผิดพลาดของตัวเอง ปกติตอนไม่ดื่มเหล้านายลีเป็นคนใช้ได้วิธีแก้ก็คือการเรียกสติคืนมา ไม่มอมเมาสมองให้สูญเสียสถานภาพความเป็นมนุษย์ความเป็นคนดี นายลีก็จะนับว่าเป็นคนดีงามคนหนึ่งในสังคมเมืองหลวง ปัจจุบันนี้นายลีเป็นคนฐานะดี หากินด้วยการทอดหมูเค็มใส่กล่องโฟมพร้อมข้าวเหนียวนึ่งนำไปขายบริเวณในตึกสูงๆที่มีคนทำงานบริษัทคับคั่ง อาหารจานด่วนในแบบของเขานี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขายลูกค้ายินดีอุดหนุนสินค้าเสมอเพราะว่านายลีพูดจาอ่อนโยนชวนฟัง เรื่องนายลีนี่เป็นเรื่องจริง ผ่านประสบการณ์มาเนี่ยเกือบสูญเสียความเป็นมนุษย์เพราะสิ่งที่เรียกว่าเหล้า แต่ทันทีที่เขาหันหลังให้มันได้เด็ดขาดความสมบูรณ์พูนสุขก็ย้อนกลับมาเป็นของนายลีต่อ ครับ ธรรมะนะบางอย่างไม่จำเป็นจะต้องออกมาจากปากพระหรอกครับ ออกมาจากปากใครก็ได้ที่พูดแล้วเป็นสัจธรรมเป็นความจริงแล้วก็มีประโยชน์นะครับ อาจารย์สุวรรณี เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง บอกว่าแกรู้จักอาจารย์อยู่คนหนึ่งชื่ออ้อย เป็นสาวใหญ่และครองความเป็นโสดมาอย่างยาวนาน เพราะว่าตอนเป็นสาวเคยอกหักเพราะว่ารักผู้ชายคนหนึ่งมาก พอทราบว่าผู้ชายคนนั้นแต่งงานแล้วถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อ แล้วก็สาปส่งผู้ชายมาตั้งแต่นั้น พี่อ้อยเนี่ยรับราชการครูมาตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆ เพราะว่าสอบบรรจุเป็นครูได้แล้วก็ไปเป็นครูอยู่ต่างจังหวัดถึงสิบปี ถึงได้ขอย้ายกลับมาบ้านเกิด แต่ก็ยังหนีไม่พ้นครูบ้านนอกอยู่ดี พี่อ้อยนี่เข็ดหลาบเรื่องผู้ชายแม้ว่าจะมีผู้ชายมาจีบอยู่หลายคนก็คบไปอย่างนั้นเอง แม้แต่ผู้หญิงด้วยกันก็เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็เพื่อนไม่มีเรื่องชู้สาวแต่อย่างใด การครองตัวเป็นโสด ทำให้เพื่อนๆพากันเป็นห่วงเพราะกลัวว่าพี่อ้อยจะเป็นสาวขึ้นคาน มีทั้งพ่อสื่อแม่สื่อหาผู้ชายให้แต่พี่อ้อยก็ปฏิเสธทุกรายไป จนคนที่หวังจะเข้ามาจีบต้องหายหน้าหายตาไปหมด พี่อ้อยอยู่กับแม่เพียงสองคนเพราะว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้ว ส่วนพี่น้องคนอื่นๆก็มีครอบครัวไปจนหมดแล้วก็อยู่ไกลกันอีกด้วย แม่ของพี่อ้อยเนี่ยเคยค้าขายอยู่ในตลาด จนกระทั่งชรามากแล้ว ก็ได้หยุดมาอยู่กับบ้าน ส่วนพี่อ้อยก็ยังทำงานอยู่จนกระทั่งเกิดโรคร้ายรุมเร้า ซึ่งก็คือโรคเก่าก็คือโรคประสาทแล้วก็มีโรคอื่นๆเข้ามาอีกคือมะเร็งเต้านม จนกระทั่งต้องตัดนมทิ้งทั้งสองข้างแล้วก็ลาออกจากการเป็นครูในที่สุด ตลอดชีวิตราชการกว่าสามสิบปีทำให้พี่อ้อยมีเงินเก็บแล้วก็ที่ดินอีกสองสามแปลง เมื่อลาออกก็ได้เงินอีกก้อนหนึ่งซึ่งก็เป็นเงินเกือบเกือบล้าน เมื่อมาอยู่กับบ้านก็ดูแลผู้เป็นแม่ที่ชราภาพแล้วก็หูตึง บางครั้งก็พูดคุยกันรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง ตัวพี่อ้อยเองก็ต้องไปรับยาที่โรงพยาบาลทุกเดือน แล้วก็ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพื่อตรวจเช็คร่างกายอีกด้วย บางครั้งแม่ของพี่อ้อยก็เก็บตัวเงียบ ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำที่พี่อ้อยจัดเตรียมไว้ พี่อ้อยเองก็ต้องลงทุนป้อนแล้วก็กล่อม แต่แม่ของพี่อ้อยก็ปฏิเสธ หรือไม่ก็เล่นคว่ำสำรับเอาซึ่งหน้าเหมือนกับคนโกรธแค้นกันมานาน ตัวพี่อ้อยก็เป็นคนที่เครียดอยู่แล้ว บางครั้งก็ไม่สบอารมณ์เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องจัดสำรับใหม่ไว้ให้เพราะกลัวแม่จะหิว อ่า ซึ่งก็จริงอย่างที่พี่อ้อยคิดอ่ะนะ พอ ตอนไปเก็บสำรับมาเห็นข้าวปลาอาหารพร่องไปเยอะก็แสดงว่าแกลุกไปหากินเอง หลานๆที่เป็นลูกของพี่สาวก็ไปเยี่ยมเป็นบางครั้ง แล้วก็ได้เห็นสภาพแล้วก็ปรึกษากันว่า จะเอายายมาอยู่ด้วย โดยให้น้าซึ่งก็คือพี่อ้อยเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว เนื่องจากยายก็ป่วยเป็นนั่นเป็นนี่แข่งกันน้าจนบางครั้งต่างคนต่างก็ช่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พี่อ้อยไปรับยาที่โรงพยาบาลมาก็จริงแต่ก็กินบ้างไม่กินบ้าง พอถึงวันหมอนัดก็ไปทุกครั้งไม่ได้ขาดจนอยู่ยากองพะเนินเต็มไปหมด หลังจากหลานพายายไปอยู่ด้วยสองสามเดือน พี่อ้อยก็กลายเป็นคนที่เก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้าน นานๆจะออกมาซื้ออาหารสำเร็จรูปเข้าบ้านแต่ก็ซื้อไปทิ้งไว้ซะมากกว่าเพราะเป็นคนเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่อยากกินข้าวกินปลา แต่จะดื่มแต่น้ำและเยอะมาก มีอยู่วันหนึ่ง หลานคนที่ไปเอายายมาอยู่ด้วย ก็แวะไปเยี่ยมน้า คือพี่อ้อยเห็นบ้านเงียบเชียบผิดปกติ ก็เอากุญแจสำรองไขเข้าไป ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้องนอน ของพี่อ้อย แต่ว่าประตูห้องนั้นล็อกจากข้างในก็รีบออกมาตามเพื่อนบ้านแล้วก็โทรไปบอกญาติพี่น้องให้รู้ จากนั้นก็จึงได้งัดประตูเข้าไป แล้วก็พบเอาศพที่บวมอืดไปแล้ว พี่สาวของพี่อ้อยก็เอาศพพี่อ้อยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใกล้บ้านสามคืน มีแขกไปร่วมงานเพียงไม่กี่คน หลานที่มาจากทางไกลก็พากันไปเปิดโรงแรมนอนแล้วก็ไม่มีใครนอนในศาลาตั้งศพสักคน พอพระสวดอภิธรรมเสร็จก็ตั้งท่าจะปิดศาลาท่าเดียว ซึ่งผิดกับศพอื่นๆเพราะว่าลูกหลานจะนอนเป็นเพื่อนศพ จนกระทั่งเผาแล้ว ถึงจะขนข้าวของที่หลับที่นอนกลับบ้าน หลังจากเสร็จงานศพพี่อ้อยแล้วญาติๆก็จัดการเรื่องมรดกของพี่อ้อยซึ่งรวมแล้วเกือบสามล้านบาท ตามความจริงบุคคลที่จะได้รับก็คือผู้เป็นแม่ แต่แม่ของพี่อ้อยก็มีสติเลอะเลือนแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่อ้อยนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ใครเอาหนังสือมาให้เซ็นก็ไม่ยอมเซ็นให้ จนกระทั่งหลานๆต้องแอบปั๊มนิ้วแทน ยายบัวเผื่อนเนี่ยมักจะถามหาพี่อ้อยเสมอว่าหายไปไหน บางครั้งก็รบเร้าให้หลานๆพาไปบ้าน ซึ่งทุกคนก็ต้องการจะเก็บเรื่องที่พี่อ้อยตายไว้เป็นความลับจนถึงที่สุดก็ไม่อยากจะพาไปนัก แต่บางครั้งก็ต้องพาไปและพอยายบัวเผื่อนนั่งรถได้ไม่นานแกก็หลับ แล้วหลานที่พาไปก็พากลับมาที่เดิมโดยไม่มีโอกาสได้ไปเห็นบ้านตัวเองสักครั้ง ต่อมา บ้านหลังนั้นก็ขายให้กับนักเก็งกำไรคนหนึ่งเป็นเงินหลายแสน แล้วก็ตกเป็นของหลานคนหนึ่งซึ่งได้รับส่วนแบ่งไปก่อนแล้วจากการขายที่ดินสองสามแปลงรวมทั้งเงินในธนาคาร หลานคนหนึ่งถึงกับออกรถคันใหม่แล้วก็ได้เงินไปซื้อบ้านอีกหลังที่นอกเมือง ส่วนพี่สาวก็ได้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็ซ่อมแซมบ้านใหม่ติดแอร์นอนอย่างดี มีหลายคนพูดกันว่าพี่สาวกับลูกๆเป็นคนไปพรากแม่พรากลูกซึ่งเป็นสาเหตุให้พี่อ้อยเนี่ยเกิดความเครียดมากขึ้น แล้วก็ไม่ยอมกินข้าวกินปลา ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยกินอยู่แล้วจนกระทั่งจบชีวิตลง ทรัพย์สินของพี่อ้อยหลายล้านบาทถูกแบ่งสรรปันส่วนอยู่ถึงสามส่วนด้วยกัน คือพี่สาวเอาไปส่วนหนึ่ง ลูกของพี่สาวเอาไปอีกคนละส่วน จะว่าไปแล้วทรัพย์สินเหล่านี้ ก็เป็นการได้มาอย่างบีบบังคับ โดยผู้ที่ได้รับอย่างแท้จริงนั้น อ่า ถูกบังคับเอาเพราะไม่รู้ว่าหลานแอบปั๊มนิ้วเอาตอนไหน อ่าก็คือแม่นั่นเอง เรื่องแบบนี้จะเรียกว่าเป็นบาปที่ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะว่าบุคคลที่สมรู้ร่วมคิดนั้นได้รับผลจากการกระทำกันอย่างทั่วถึง เริ่มจากตัวพี่สาวเป็นคนแรก หลังจากเสร็จงานศพพี่อ้อยแล้วแกก็เริ่มป่วยกระเสาะกระแสะเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ทั้งที่เป็นคนสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่าง วันหนึ่งไปจ่ายตลาด ขากลับแวะเก็บเศษขยะที่เขาทิ้งแล้ว เอามาสะสมไว้เพื่อขายให้กับคนรับซื้อของเก่า แล้วหุงถุงที่หิ้วมานั้นก็บรรจุเศษขยะมาจนล้น แล้วก็ยังมีข้าวปลาอาหารอีกหลายถุง แล้วพอเดินลงบันไดก็เกิดการลื่น ลื่นล้มดิหัวได้รับการกระทบกระเทือนกลายเป็นคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อ แข่งกับผู้เป็นแม่คือยายบัวเผื่อนไปอีกคนหนึ่ง รายต่อมาก็คือลูกคนโตของพี่สาว คนนี้ได้เงินไปซื้อรถแล้วก็ซื้อบ้านใหม่ แต่รายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองเพราะว่าผลแห่งกรรมนั้นไปตกอยู่กับลูกของตัวเอง ซึ่งยังเป็นนักเรียนชั้นประถมอยู่ เด็กนั้นกลับจากไปเรียนพิเศษแล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานสองล้อมากับเพื่อน แล้วเกิดมีรถปิกอัพคันหนึ่งพุ่งเข้าชนท้ายอย่างจัง ทำให้คนปั่นและคนซ้อนกระเด็นตกจากรถ คนปั่นนั้นได้แผลถลอกนิดหน่อย ส่วนคนซ้อนนี่อาการสาหัสสุดที่หมอจะเยียวยารักษาได้ แล้วก็ได้เสียชีวิตในกลางดึกของวันนั้นเอง รายสุดท้ายก็ไม่ได้เกิดกับคนกระทำนั่นแหละแต่ไปเกิดกับ ลูกและเมียแทน นะ คือพี่สาวเนี่ยมีลูกชาย อ่า ทีนี้ลูกสะใภ้ เอาลูกไปเล่นของเล่นที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง ขากลับถูกรถบรรทุกหกล้อเฉี่ยวชนเอาจนตกคลองข้างทางในสลบ สลบทั้งแม่ทั้งลูก ก็ถูกพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา ทั้งสองต้องเข้าเฝือกตามแขนตามขาเป็นเวลาหลายเดือน แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเข้าเฝือกอยู่โดยไปตัดของเก่าทิ้งแล้วใส่ใหม่ทุกเดือน เป็นที่น่าสังเกตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน ซึ่งยังไม่ถึงร้อยวัน ของพี่อ้อยที่จากไปด้วย เพื่อนบ้านต่างก็พูดกันว่าเป็นเพราะบาปกรรม ที่นำสนองมากกว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ หลายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คนที่เกี่ยวข้องต้องทำพิธีล้างซวยเป็นการใหญ่ ทั้งทำบุญตักบาตรสารพัดมีการนิมนต์พระมาฉันเพลรดน้ำมนต์จนครบทุกบ้าน เรื่องอย่างนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับความซวยหรือไม่ซวยตรงไหน แต่น่าจะมาจากความละโมบโลภมากเสียมากกว่า เพราะว่าพี่อ้อยซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยไม่ได้ทำหนังสืออะไรไว้ แต่กลับเป็นธุระซะเองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์แก่ตัวเอง ทำบุญร้อยวันพี่อ้อยเพิ่งเสร็จหรือผ่านไปได้แค่สองเดือน ยายบัวเผื่อนกลับกินข้าวได้เยอะและออกไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านบ่อยขึ้น ในขณะที่ลูกสาวคนโตของยายบัวเผื่อนกลับมีอาการทางประสาทมากขึ้นทุกวัน บางครั้งก็ไปเก็บเอาผักเน่าปลาเน่ามากองไว้หน้าบ้านจนกลิ่นเหม็นหึงไปทั่วคุ้มบ้าน เวลาใครไปแตะไปต้องก็โดนด่าสารพัด บางครั้งก็นั่งหัวเราะแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียว และเพื่อนบ้านก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าเรื่องมันเป็นอย่างไร นะ ทั้งหลายทั้งปวงที่เล่ามานี้ เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นเพราะความละโมบโลภมาก อยากจะได้ของคนอื่นเข้ามาอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ